สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
งานบุญอลเวง
งานบุญอลเวง
โอ้ลำโขงเอ้ยก่อนนี้เคยมาพลอดกัน
เอ๊ะ อ้าว
โขงงามยามสายัน
โอ้โห
เบิ่งทุกวันละบ่มีเบื่อตา
โอ้แม่เจ้าลีลา
เบิ่งขอบฟ้าละบ่มีจืดจา
นาน
ง โอ้ย
เอะ
เสียงหายเลยอะ
เจ๊ไฝ ร้องเพลงซะจนเสียงแหบแห้งจะประชันที่ใดเหรอขอรับ
เออ
จะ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 ไปแกงและร้องร้องร้องเพลงไม่รู้เรื่องเลยขอรับกระผมเออแต่ว่าอย่าหักโหมนะขอรับมะอึกเป็นห่วง <laughs> ไปต่อดีกว่า
เอาละอืนเอา firm and fit เอา fit and firm firm and fit แล้วก็
อ้าว เอ๊ะ
fit and firm อ๋อเฮ้ยจะอบเฮ้ย
นี่ก็อีกคนนึง วันนี้เขาเป็นอะไรกันเนาะ
เฮ้ย อืม ชุบอืมตับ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 จ้ะเฮ้ยจ้ะ
โอ้
โอ้โหแม่
เก่งจังเลยสุดยอดเลย
ลีลาเขาเด็ดจริง แค่เนี้ยครับไม่รู้รสชาติจะเด็ดหรือเปล่า
โอ้มวยเล็กมวยใหญ่วันนี้ชาวบ้านเขาเป็นอะไรกันหรอดูแปลกๆนะขอรับอ๋อก็อาทิตย์หน้าจะมีงานบุญประจำปีไง ใช่ จะมีการจัดแข่งขันร้องเพลงแข่งโชว์กล้ามแล้วก็แข่งส้มตำลีลามะอึกไม่รู้เลยเหรอจ๊ะ เอ๊ะงานบุญประจำปีเหรอขอรับ เฮ้ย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 หลวงพี่ขอรับอาทิตย์หน้าจะมีงานบุญประจำปีเหรอขอรับ
หืม ใช่ นี่หลวงตาให้ทางวัดทำกิจกรรมอยู่เหมือนกันนะ
อืมใช่แล้วพวกเราจะออกซุ้มถามตอบปัญหาธรรม
แม่เจ้าน่าสนุกจังเลยขอรับมะอึกนะอยากให้ถึงวันงานเร็วๆจังเลยขอรับ
เชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องอย่า
จริงเลย
ลูกโป่งด้านนี้เลยนะครับ
ชักช้าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
อย่าเบียดนะอย่าเบียด
โอ้โห สุดยอดเลย
นี่เนี่ย
อลังการงานสร้างจริงๆทางด้านนี้นะ
หยิบปืนเชิญด้านนี้เลยครับ เชิญเลยครับ
โอ้
ไอ้ เฮ้ยมะอึกเดินยังไงไม่มองทางเลยดูดิผมเสียทรงหมดเห็นไหม
มะอึกกำลังจะเดินไปไหนเหรอไปกับพวกเราไหมพวกเรากำลังจะไปซุ้มตอบปัญหาธรรมพอดีเลยอ่ะเออไปขอรับ
ไม่ไหม
อีนี่บังเชิญดูงูก่อนเลยจ้า
ฮัลโหล test one two one two อืมเอาละนะคำถามแรก อะไรเอ่ยยิ่งฆ่ายิ่งได้บุญ
ยุงค่ะยิ่งฆ่ามากยิ่งได้บุญมากเพราะมันจะได้ไม่ไปกัดคนอื่นค่ะ
น่าจะใช่
ถูกไหม
อืมผิดแล้วฆ่ายุงเนี่ยบาปนะโยมหมวยเล็ก
อ่า และอะไรล่ะฮะ
กิเลสครับ
เออ
และถูกไหมนั่นน่ะ
ถ้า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 ถูกต้องนะครับ
ถูกอีกแม่เก่ง
ของรางวัลสำหรับคำถามนี้เป็นกระจกเอาไว้ใช้สำรวจตัวเองว่ามีกิเลสเยอะหรือน้อย
ความสามารถล้วนๆ เอาล่ะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยการประกวดชายงามประจำปี
เย้
ดีดีดีเอาเลยเอาเลย
เย้เย้ดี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  เออเชียร์อยู่นะจ๊ะ
โอ้ รออยู่ แง
เนี่ยนะงามแล้วเหรอ
แง แงเต็มที่แล้วได้แค่เนี้ย
ระวังระเบิดนะพ่อคุณ
การแข่งขันชายงามของเราไม่ได้ดูกล้ามสวยอย่างเดียวนะครับ นอกจากกล้ามสวยแล้วยังต้องยิ้มสวยด้วยเอาละยิ้มเลย
ยิ้มแบบผี
ยิ้มอย่างนี้อย่ายิ้มเลยสยอง
ดูครับนั่นเบอร์เก้ามาจากหมู่บ้านคลองพุทธชื่อพี่เบิร์ด กล้ามสวย
อ้อสวัสดีครับพี่น้อง
ยิ้มก็สวย
ฮะ
แบบเนี้ยต้องเข้ารอบแง่ๆเลย
อยู่แล้ว
โดน
ล่ะ
ฮะ
ใจ
ครับ
รักทุกคนนะครับ
แล้วดูครับเบอร์สี่ตัวเต็งอีกคนแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วพี่บึกนั่นเองครับ แน่นทุกส่วนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รู้กันว่าใครจะได้เข้ารอบสองคนสุดท้าย
ๆแต่ละคน
ดูดีจังเลยรู้ๆกันอยู่
ใช่
ลุก
ทำไมนั่นห่อเหี่ยวเหลือเกินอ้าวแล้วกลับแล้วเหรอ
ยังกล้ามาแข่งกับเขาเนาะ อ่า อืมฮะเอาละคำถามของอาตมานะ ไฟอะไรที่ร้อนที่สุด
วับไฟลวกครับเณรร้อนมากๆ
<laughs> ยังตอบไม่ถูกนะโยมแจ็ค
เอา
อัวรู้อัวรู้
อ่า
เอาล่ะครับในที่สุดเราก็ได้ผู้เข้าชิงสองคนสุดท้าย คนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแชมป์เก่าของเรา พี่บึกครับ
เย้
เลยพี่เบิร์ด
นั่น
นี่
พี่
นี่
โอ้โหลีลาดี
ส่วนคนที่สอง พี่เบิร์ด มาจากหมู่บ้านคลองพุทธจ้า
เบิร์ดรักทุกคนนะครับ
พี่เบิร์ดหล่อจังเลย
ครับ ขอบคุณครับ
รักพี่เบิร์ดจังเลยจ้า
ฮะฮะเหมือนกันเบิร์ดก็รักทุกคน
เอาละครับการแข่งรอบชิงเริ่มได้
เอาเลยครับป้าบก็ให้
นี่
ถีบ
สุดยอดเลยจ้า
ถีบครับนี่ครับกล้ามด้านขวา
นี่นะนี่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 
ตามด้วยกล้ามด้าน
เบ่งอีกเบ่งอีกพี่เบิร์ดเบ่ง
นี่เหมือนกัน
ซ้าย
อีก
ไงเบิร์ด
ว่าไงปึก
ปีที่แล้วแพ้ไปเนี่ยยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเจ็บแล้วไม่จำนะ ปีนี้กลับมานึกว่าเบิร์ดจะฟิตกว่านี้ซะอีกไงเออนี่ดูดูไปแล้วนะไม่พัฒนาขึ้นเลยนะเออเออเออนี่เป็นไง
ฮะ นี่ นี่หน่อย ว่าไงนะ เอาเวลามีของมาซื้อของและชักลามาอ้วจะโกรกจงตัวร่องเป็นไฟเลยอ่ะพอชาลั่งอ้วขอตอบว่าไฟที่ร่องที่สุดก็คือไฟโกรก
ฮะถูกครับ
อ่าเห็นไหม
ความโกรธคือไฟที่ร้อนที่สุดเพราะมันจะเผาผลาญตัวเราเองจนทำให้เราไม่เหลืออะไรเลย
เออสุดจะปวดแล้ว
คมคม
พี่เบิร์ดอย่ายอมแพ้
ปีดมันปีดมันปีดมาก
สู้เขาพี่เบิร์ด
เอาละครับผลการตัดสินก็มาอยู่ในมือผมแล้ว ผู้ชนะได้แก่
ใคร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  ใครเอ่ย
พี่บึกครับ
เบิร์ดรับไม่ได้
แม่น่าเสียดายจริงกระผมบอกแล้วว่าเราไม่ได้ตัดสินที่กล้ามสวยอย่างเดียวแต่หน้าตาจะต้องยิ้มแย้มด้วยนะครับ
อืมเอาละครับ
อ่าฮะ ครับ
ของรางวัลสำหรับคำถามนี้ก็คือ
คืออะไรเอ่ย
กระติกน้ำแข็ง
ฮะ
พร้อมน้ำแข็งครับ
เอา
เอาไว้ดับอารมณ์โกรธนะ
อ๋อ ขอบพระคุณมากครับเณร
เอาละครับ การประกวดรอบต่อไป ได้แก่การประกวดตำส้มตำลีลาเด็ดสรติครับ
จุ๋ยเอ้ยแม่เราแข่งแล้วเดี๋ยวเรามานะขอไปเชียร์แม่ก่อนไปแหละ
การแข่งส้มตำนี้ เราจะเชิญให้มาตำกันทีละคนนะครับ
จ้า
คนแรกป้าติ่ง รองแชมป์จากปีที่แล้วครับ
อายไลเนอร์เยอะไปหน่อยหรือเปล่าป้า
ปีนี้รางวัลคงต้องเป็นของฉันแหละนะป้าจีด
แหม
อืม
ถ้ามีความสามารถก็เอาถ้วยไปเลยอะ
อุ้ย ถ้าเป็นท้อ
แต่อย่าลืมนะว่าฉันน่ะเป็นถึงแชมป์เก่า
เอาละครับ เริ่มได้
อืมเอาละนะ อืม
เอาเลยเจ๊
จ้า
โอ้ยดูสากของแก
ยังไม่สากทองคำเลยนั่นน่ะ
ใช่สากหุ้มทองไฮโซไฮโซ
เป็นยังไงบ้าง ลีลาเด็ดไหม
โอ้โห มันช่างเป็นการตำที่ลีลาสุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย ดูแล้วทึ่งทึ่งทึ่ง
สับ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 
นิ้วไม่เอานะเจ๊
ใส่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 
ส้มตำ
น้ำปลานิดมะขามหน่อย
ดูแล้วน้ำลาย
ชูรสอีก
อ๋อดู
ฝีมือจริงลีลาแกสุดยอดมาก โอ้ย ด้วยสองมือเรา
เยี่ยม
เยี่ยมจริงเจ๊
เก่งเก่ง
อาเจ้าเอ้ยแค่นี้เด็กๆสู้แม่เราไม่ได้หรอก
โอ้โห ไม่ไหวแล้วล่ะครับแบบนี้ต้องขอชิม
แบ่งด้วยเด็กโคศกเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงอยากรู้
รสชาติดีครับกลางๆกินได้ทุกเพศทุกวัยเดี๋ยวรบกวนส่งให้คณะกรรมการชิมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
เอาล่ะครับ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป
นี่ป้า ฉันว่ามะเขือเทศของป้าน่ะมันมีกลิ่นนะซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อ๋อซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานพอดีมันเหลือน่ะก็เลยเก็บเอาไว้อะ
ตาย ดูทำเข้า
ฉันว่ามันก็ยังใช้ได้นะเดี๋ยวเจอส้มตำรสจัดจ้านของฉันเข้าไปอ่ะกลบกลิ่นหมดแหละคอยดูสิ
อุ้ยแล้วทำไมป้าไม่ซื้อใหม่ล่ะจ๊ะ
เอ้าจะซื้อทำไมให้เปลืองของมันยังมีอยู่อะแบบว่าพอชนะแล้วจะได้เงินรางวัลเต็มๆเลยไง
เอาล่ะครับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป แชมป์ปีที่แล้ว ขอเชิญป้าจี๊ดครับ
สวัสดีจ้า
มือหนึ่งของตำบลเลยนะเนี่ย
แม่ผมครับนั่นแม่ผม
นั่นลูกเขา
แม่สู้สู้สู้เพื่อลูกนะ
เอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้ต้องมาตามลุ้นกันต่อว่าป้าจีจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่พบกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ